สวัสดีครับผมนุรถไถมือสองฮะวันนี้อัปเดตรถให้ชมกันหน่อยฮะ ก็รถที่บ้านก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคันเจ็ดคันฮะ เจ็ดคันตอนนี้ก็ไปหมดแล้วห้าคัน รถขายดีมากครับช่วงนี้ฮะที่เหลืออยู่นะ แอล สองหกศูนย์ศูนย์ คันนี้เครื่องยนต์สี่สูบ รถสวยสีเดิม ยังไม่ได้เก็บงานนะเพิ่งมา อ่าอันนี้ก็เพิ่งมาฮะ แอล วัน ยี่สิบสี่พวงมาลัย power เกียร์ shuttle เครื่อง direct อ่ะเนี่ยสองคันนี้ยังว่าง ส่วนอันนี้คันนี้ไปแล้ว แอล สองศูนย์ศูนย์สอง คันนี้ก็ไปแล้ว แอล วัน ยี่สิบสอง อ่ะคันนี้ฮะ แอล วัน ยี่สิบ ก็ไปแล้วฮะรถสวย คันนี้ แอล วัน ยี่สิบสี่ลูกค้าสั่งทำสี ทุกคันนะเร่งก่อนสงกรานต์ คันนู้นครับสิบแปดศูนย์สองที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็ไปแล้วเหมือนกันฮะมีใบดันหน้า พาชมฮะ เนี่ยล้างกันอยู่ฮะ คันนี้จัดส่งที่ ประจวบครับกุยบุรี ลูกค้าสั่งเอาหางตัดหญ้าด้วย พาชม คันนี้ทำสีทั้งคัน คันนี้ก็เร่งก่อนสงกรานต์ อ่าคันนี้ ลูกค้าที่ลำปางฮะ ลูกค้าลำปาง อยากได้ จัดให้ฮะ เก็บงานแป๊บ อันนี้ลูกค้าที่อำเภอสองพี่น้องบ่อทองสุพรรณบุรี อันนี้ลูกค้าใกล้บ้าน มีเจ้าของแล้วทุกทุกท่านนะฮะ นี่หางตัดหญ้าลูกค้าสั่ง อ่าที่อยู่กุยบุรีสั่งเหลือที่ว่างๆนะคันนี้ กับ แอล วัน ยี่สิบสี่ฮะสองคัน รถขายดีมากแล้วก็หายากนะครับตอนนี้ แอล วัน ยี่สิบสี่พวงมาลัย power ฮะ เครื่องดีฮะคันนี้ก็เครื่องดี อ่าเดี๋ยวพาชมรถที่ยังเหลืออยู่กันดีกว่า โทรมาครับศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับนุรถไถมือสองฮะ ดูรถได้ที่ดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ นี่เครื่องยนต์สี่สูบแห้งๆฮะ รถเนื้อตัวเกลี้ยงเก่า สีนอกสีเดิมฮะ สีนอกสีเดิมมันจะไม่สวยเท่าไหร่ไม่ยาก อ่านี่ฮะ ยางหลัง เก้าจุดห้า ขอบยี่สิบสี่ฮะล้อบาง ยางดอกเต็มฮะ ไม่รั่วไม่ซึมคันนี้ คันนี้สีเดิมฮะสีเดิมสี จะจืดๆไปหน่อยฮะแต่สวยครับผมเพราะมันเป็นสีเดิม อมตะเหลือเกินสีเดิม รถสภาพรถสภาพนี้อายุอานามประมาณนี้ถือว่ารักษาสีเดิมได้ไว้ ก็สุดยอดฮะ ไม่เป็นไร มาอยู่กับเราน่าจะได้โดนทำสีแน่นอน อ่ะคันนี้ วันยี่สิบสี่ พวงมาลัย power ยางสิบเอ็ดสองยางหลังดอกดี ยางสิบเอ็ดสองยี่สิบสี่ ไฟเดินใหม่ฮะ แยกฟิวเรียบร้อย คันนี้เป็นระบบธรรมดาฮะ ท่านใดสนใจดูตัวจริงได้ที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ โนรถไถมือสองฮะจัดส่งทั่วประเทศครับผม นี่รถทุกคันนี่ก็จัดส่งมาฮะแต่รอเก็บงานฮะตามคิวเข้าคิวกัน อ่ะ โทรมาครับศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับรับซื้อแลกขายเทิร์นได้หมดครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ